Semiconductor ชิปไซส์จิ๋วหัวใจของนวัตกรรมเทคโนโลยีธีมการลงทุนที่ถ้าไม่มีคือคุณพลาดแล้วค่ะ ถ้าเราย้อนกลับกันไปเมื่อ สิบถึงสิบห้า ปีที่แล้วใครจะไปเชื่อคะว่าชิปตัวเล็กๆขนาดนี้จะมีความสามารถมากมาย และเป็นหนึ่งในส่วนของการผลิตเทคโนโลยีแทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เราใช้ ระบบคลาวด์ รถยนต์ไฟฟ้า ตลอดจนยานอวกาศนาซาทุกวันนี้ก็ยังต้องใช้กันเลยค่ะ พิสูจน์กันด้วยการเติบโตของธุรกิจ semiconductor ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสอง รายได้ของธุรกิจเหล่านี้อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่ด้วยความต้องการที่มากล้นค่ะ ผลักดันให้ธุรกิจเหล่านี้ปัจจุบันสามารถสร้างรายได้ได้เกินกว่า สอง เท่าแล้วค่ะ แล้วทำไมความต้องการชิป semiconductor ถึงสูงขนาดนั้น ยกตัวอย่างใกล้ตัวค่ะ ในงาน Motor Expo ยอดจองรถยนต์ไฟฟ้าสูงขึ้นอย่างมาก ไม่ใช่แต่ในเพียงประเทศไทย แต่ในหลายๆประเทศทั่วโลกก็สูงขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วทุกคนรู้หรือไม่คะว่าในรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละคันเราต้องใช้ชิปมากถึงกี่ตัว ใช้มากถึง สามพัน ตัวเลยค่ะ นั่นหมายถึงว่าหากความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความต้องการของชิป semiconductor ก็จะสูงขึ้นตามแบบทวีคูณไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในช่วงเริ่มต้นของยุค เอ ไอ ที่ก่อกำเนิดขึ้นมา ไม่ใช่จู่ๆว่า เอ ไอ จะคิดเองเออเองได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ เอ ไอ สามารถฉลาดล้ำนั่นคือชิปประมวลผลนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ChatGPT ระบบ Generative เอ ไอ ของ Microsoft ที่ใช้ชิปประมวลผลของ NVIDIA และเป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ราคาหุ้น NVIDIA ทะยานขึ้นถึง สอง เด้งในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมา และช่วยพาบรรดาเพื่อนๆเหล่า semiconductor ค่ะ อย่าง เอ เอ็ม ดี Intel และ ที เอส เอ็ม ซี ปรับตัวขึ้นตามไปด้วยค่ะ และจากเหตุผลที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนะคะ ทั่วโลกต่างยอมรับว่า semiconductor นั้นน่าจะยังเติบโตได้อีกไกล ทำให้ธีมการลงทุนนี้เหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาวค่ะ ลงทุนกันได้ง่ายๆแล้ววันนี้กับกองทุน เอส ซี บี Semi ฟรีค่าธรรมเนียมเมื่อซื้อวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้น อยากลงทุนก็ไปโหลดกันเลยค่ะ แอปพลิเคชัน InnovestX